វេទនាណាស់ វេទនាភ្នែក ខ្ញុំនិយាយមែន។ ស៊ូៗឡើងខ្មែរ ងើបឡើង
ទទួលយកអត់បានទេបងបងអើយ បងប្អូនខ្លះគាត់ខមមិនថាខ្ញុំនឹងខ្ចីលុយគេនឹងទៅហឺហា ហើយខ្ចីលុយគេនឹងទៅមើលសង្សារដេកឈឺនៅពេទ្យ ហើយទៅរាំ TikTok អី ខ្ញុំទទួលយកអត់បានទេ ពួកអីខ្ញុំខ្ចីលុយគេនឹងដើម្បីយកទៅទិញខោទឹកនោមឲ្យកូន ទៅដោះកឲ្យកូន ហើយនឹងម្ហូបអង្ករ
จนมุมครับพี่น้องครับเนาะ สาวเขมรนะครับที่เหยียบธงชาติไทยทุกคนเนาะ ที่ทำงานที่ไทยนะครับผมพี่น้อง กลับบ้านไปนี้นะครับ ล่าสุดออกมาขอโอกาสนะครับพี่น้องครับเนาะ อยากมาทำงานที่ไทยทุกคน พอถึงจุดจบนะครับ ถึงนึกขึ้นได้นะครับผมว่าการที่เหยียบธงชาตินะครับของประเทศไทยนะครับทุกคน หรือว่าการที่มาทำงานที่ไทยนะครับ ยังมาทำนิสัยกร่างๆ ไม่รู้จักบุญคุณนะครับเจ้าของประเทศนะครับผมพี่น้อง พอกลับบ้านไปนะครับ อดอยากปากแห้งนะครับ ล่าสุดร้องไห้ใหญ่ครับทุกคนนะ ขอโอกาสนะครับกับคนไทยพี่น้อง โห ทุกคนเนาะ ทำไมเขาถึงแบบคิดช้าจังเลยครับผมพี่น้องครับ พอตัวเองนะครับทำงานที่ไทยนะครับทุกคนเนาะ มีเงินหน่อยเนี่ยก็หลงนะ ก็หลงระเริงนะครับ ลืมตัวทุกคน ล่าสุดนี่กลับบ้านไปนะครับทุกคน โดนไล่กลับประเทศนะครับ ออกมาร้องไห้ทุกคนนะ ขอโอกาสนะครับกับคนไทยนะครับ ที่นางนะครับผมไลฟ์โพสต์ หรือว่าไลฟ์โพสต์คลิปใน ตต. นะครับ ในแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ย นางบอกว่านางขอโทษนะครับ ขอโอกาสนะครับผมในการเข้ามาทำงานที่ไทยหน่อยได้ไหมทุกคน เพราะว่าล่าสุดนี้นะครับ อดตุยอยู่แล้วนะครับผมพี่น้อง โอ้โห ทุกคน พอถึงจุดจบนะครับ มาคิดถึงเมืองไทยทุกคนนะ พอมีอยู่มีกินนี่กลับเนรคุณนะครับทุกคน แบบนี้นะครับพี่น้อง จะให้โอกาสหรือเปล่าครับนะ รับกรรมนะครับผม กลับบ้านไปก็ไม่มีงานทำทุกคน ล่าสุดจนมุมครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับผม สวัสดีสบายดีนะครับพี่น้องครับ พี่น้อง FC สู่ผู้สู่คนนะครับผมนะ มาพบมาพ้อกันคือเก่าทุกคน หลังจากนะครับพี่น้องครับ จำได้ไหมเอ่ยนะครับผม สาวกัมพูชาท่านนี้นะครับพี่น้องนะ ที่ออกมาเหยียบธงชาตินะครับ สองสาวนะครับผมพี่น้อง ที่ทำงานนะครับเนาะ น่าจะเป็นในแคมป์คนงานนะครับ เกี่ยวกับก่อสร้างนะครับทุกคนนะ แต่ไม่รู้ว่าอยู่แผนกไหนนะ สองสาวเนี่ย น่าจะเป็นแผนกผสมปูนหรือเปล่านะครับทุกคน หลังจากที่เหยียบธงชาติไทยนะครับทุกคนนะ ก็ทำเอานะครับข่าวโด่งดังนะครับมาหลายวัน แล้วก็โดนไล่กลับประเทศทุกคนนะ ล่าสุดนี่นางก็น่าจะสำนึกได้นะครับทุกคนนะ แต่สำนึกน้ำตาจระเข้หรือเปล่าทุกคนนะ ออกมาตบหน้าตัวเองครับพี่น้องครับ บอกว่าตัวเองเนี่ยผิดไปแล้วนะครับผม เพราะว่าขาดสติทุกคนเนาะ ล่าสุดนะครับ ถึงออกมาอ้อนวอนนะครับผม ออกมาขอโอกาสนะครับ ที่ทำไปทุกคน น่าจะเป็น นางนี่ก็เป็นดาวตอตอนะครับทุกคนนะ ผมรู้แล้วครับว่าทำไมเขาถึงทำเพื่อเอาใจนะครับพี่น้องเพื่อเอาใจคนประเทศเขาเนาะที่ติดตามนะครับทุกคนนะแล้วก็ จะว่ายังไงทุกคนเนาะน่าจะมีส่วนได้ส่วนเสียจากตอตอตรงนั้นนะครับที่นาง อยากจะโชว์ว่าตัวเองเป็นฮีโร่นะครับทุกคนนะเพราะว่าที่เห็นนะครับทุกคนนะไม่ว่าใครที่แบบท้าทายกับระบบของประเทศไทยเนาะ ฝั่งบ้านเขานะครับผมหรือว่าฝั่งเขมรเนี่ยเขาจะยกย่องให้เป็น วีรบุรุษทุกคนเนาะให้เป็นวีรบุรุษให้เป็นแบบ คือเป็นคนที่กล้าหาญนะครับทุกคนไม่แปลกนะทุกคนนะเพราะว่าเขานี่เป็นดาวนะครับพี่น้องครับเป็นดาวตอตอเนาะก็เลยแบบอยากโชว์แสงอยากโชว์กลางแต่ลืมไปนะครับว่าการที่คุณโชว์แสงโชว์กลางแบบนั้น คุณยังอาศัยแผ่นดินนะครับของฝั่งไทยอยู่นะครับทุกคนยังหากินที่ไทยนะครับพี่น้องนะยังทำงานที่ไทยนะครับทุกคนแต่กลับลืมบุญคุณนะครับ ล่าสุดร้องไห้ขี้มูกโป่งนะครับทุกคนเนาะแล้วนางเนี่ยออกมาอัดคลิปนะครับขอโทษนะครับพี่น้องครับเนาะบอกว่า ขอโอกาสหน่อยได้ไหมนะครับไม่มีงานทำแล้วครับพี่น้องครับกลับบ้านไปเนาะตอนนี้ ก็ถือว่านะครับ เอาง่ายๆคือคุณอยู่ประเทศไทยเนี่ยคุณรายได้คุณต่ำๆได้หลักหมื่นนะครับทุกคนเนาะรายได้นี่หลักหมื่นนะครับพอคุณกลับบ้านไปเนี่ยขาดรายได้ แล้วคุณจะมาสำนึกผิดตอนนี้นะครับ พี่น้อง ให้อภัยไม่เอ่ยครับทุกคนนะพวกลิ้นสองแสกแบบนี้นะครับมันขนาดมันอยู่ไทยเนี่ยมันยังกล้าเหยียบธงชาตินะครับทุกคน พี่น้องครับแบบนี้จะเชื่อใจมันได้หรือเปล่าครับทุกคนเดี๋ยวมาฟังคลิปกันนะครับเนาะมันเป็นภาษา บ้านเขานะครับทุกคนเนาะแต่จับใจความว่าเขาเนี่ยขอโทษนะครับขอโอกาสคนไทยนะครับทุกคนนะแล้วก็มีเขียนไว้นะครับว่าอยากมาทำงานที่ประเทศไทยทุกคนนะเดี๋ยวมาชมคลิปนะครับ
ខ្ញុំទទួលយកអត់បានទេបងបងអើយបងបងបងប្អូនខ្លះគាត់ខមមិនថាខ្ញុំនឹងខ្ចីលុយគេនឹងទៅហឺហាហើយខ្ចីលុយគេនឹងទៅមើលសង្សារដេកឈឺនៅពេទ្យហើយទៅរាំ TikTok អីខ្ញុំទទួលយកអត់បានទេពួកអីខ្ញុំខ្ចីលុយគេនឹងដើម្បីយកទៅទិញខោទឹកនោមឲ្យកូនទៅដោះកឲ្យកូនហើយនឹងម្ហូបអង្ករប្រចាំថ្ងៃដឹងស្រាប់ហើយបងបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអើយ យើងមាន
ហើយ មានសង្សារមិនទៅបើអូនឯងមានប្តីឯងត្រូវអត់
ហ្នឹងហើយ ចា
ចឹងគេ ចោទមែនគេថាអូនឯងនឹងមានប្រុសឈ្មោលនៅខាងក្រៅទៀត
ចាចា
ហើយមិនតែនិយាយចឹងហ៎មី ក្រន អើមីក្រត់
និយាយទៅ នៅក្នុង comment ហ្នឹងគេថាមីអូនហ្នឹងនៅផ្ទះទេរាំ TikTok
អឺ
បែកស្លុយក្នុង TikTok
អឺ
ហើយខ្ចីលុយគេហ្នឹងដើម្បីយក
ហឺ ហា
សង្ ហឺហាហើយសង្សារដេកនៅពេទ្យខ្ចីលុយគេហ្នឹងយកឲ្យលុយទៅសង្សារនៅពេទ្យ ហើយទាំង គ្នាមានកូនមានប្តីអីហ្នឹងទៅមានសង្សារមកពីណា បងឆ្ងល់ ហ្នឹង
អ េ ហើយ ខ្ញុំចង់ថា ចេះគេមានកូនគេមានប្តីមានអីត្រឹមត្រូវគេស្រាគេការស្របច្បាប់ហើយមិនទៅថាគ្នាមានសង្សារមានអីខាងក្រៅ
ហ្នឹង
ហើយចុះណៃមានលេង TikTok អត់រាល់ថ្ងៃសួរតាមត្រង់
អត់ទេមានតែលេងដែរប៉ុន្តែអត់មានវីដេអូរាំទេអត់ដែលមាន
អត់មានវីដេអូរាំ sexy ពាក់ sexy ពាក់ អីទេណា
អត់ ដែលមានទេមានតែពាក់អាវកក្អមថតច្រៀងលេងធម្មតាចា
អញ្ចឹងហើយចាស់ហើយចាស់ម៉ែសួរមួយទៀតចាស់លុយហ្នឹងយកទៅប្រើការទិញខោទឹកនោមទិញថ្នាំទិញអីឲ្យកូនពិតតែកូន
ចាចា បង
អត់កុហកណា អញ្ចឹងអង្គហើយ។
ไม่เห็นโลงศพนะครับทุกคนเนาะ ไม่หลั่งน้ำตานะครับเนาะ ไม่เห็นความลำบากนะครับ ก็ไม่นึกถึงประเทศไทยนะครับทุกคนเนาะ โอ้โหนะครับ ล่าสุดอยากมาเมืองไทยนะครับทุกคน เพราะคิดว่านะครับผมจะทำแบบนี้แล้วจะเป็นฮีโร่ของคนเขมรนะครับทุกคนนะ คุณคิดว่าคุณเนี่ยทำแบบนี้แล้วคุณจะได้ใจคนเขมรนะครับ มันอาจจะได้ใจนะครับพี่น้อง แต่งานการนะครับที่จะเลี้ยงนะครับปากท้องเลี้ยงพ่อแม่นะครับ ครอบครัวของคุณเนี่ยมันไม่มีนะครับทุกคน คุณอาจจะได้ใจคนบ้านคุณนะครับพี่น้องนะ เหมือนน้องสาวคนนี้นะ น้องอาจจะได้ใจบ้านน้องนะครับ อาจจะได้ใจผู้นำบ้านน้องนะครับ แต่น้องลืมไปหรือเปล่านะครับว่าผู้นำนะครับพี่น้อง วุ้นเส้นนี่เขาก็ไม่ได้ช่วยเหลือนะครับเนาะ ไม่ได้ช่วยเหลือคนหรือว่าแรงงานนะครับทุกคนนะที่กลับบ้านไปเนี่ย วุ้นเส้นก็ไม่เห็นหัวนะครับทุกคน คุณจะมาก็แล้วแต่ คุณจะอยู่นะครับ ก็แล้วแต่คุณเนาะ คือวุ้นเส้นประกาศว่าอยากให้มาเนี่ยเพื่อแบนนะครับ แบนแรงงานให้ไทยเจ๊งทุกคน วุ้นเส้นก็นะครับอาจจะมีการหลอกลวงนะครับพี่น้องว่าประเทศเขานะครับมีงานรองรับนะครับทุกคนเนาะ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับพี่น้องครับ ว่าถ้าสมมุตินะครับประเทศใดนะครับทุกคนที่มีงานเยอะนะครับ เราก็ต้องดูพื้นฐานนะครับของประเทศก่อนนะครับทุกคนนะ อย่างเช่นฝั่งเขมรเนาะ บ้านเขาเนี่ยโรงจักรโรงงานยังไม่เยอะนะครับทุกคน อาจจะมีนะ อาจจะมีโรงงาน ไม่ใช่ว่าไม่มี แต่มันมีน้อยนะครับทุกคน การที่ประเทศใดนะครับจะมีงานจ้างที่เยอะ เขาต้องนะครับมองดูหลายๆ อย่างนะครับ อย่างเช่นมีโรงงานนะครับ โรงงานผลิตหลายแห่งนะครับ มีการค้านะครับระหว่างประเทศเนาะ มีตลาดนะครับ มีคนร่ำคนรวยทุกคนเนาะ แน่นอนการจ้างงานก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ คือง่ายๆ คืองานมันเยอะนะครับ ฝั่งไทยนี่งานเยอะเนาะ งานที่คนไทยเขาไม่ทำนะครับพี่น้อง ส่วนมากเนาะ ก็จะเป็นแรงงานเราเนี่ยแหละที่มาทำทุกคน เพราะว่าทำไมคนไทยเขาถึงไม่ทำนะครับ ไม่ใช่ว่าคนไทยขี้เกียจนะครับทุกคนเนาะ ฟังให้ดีนะครับพี่น้องนะ การที่ฝั่งกัมพูชาเขาชอบว่าคนไทยเลือกงานนะครับ คนไทยเนี่ยเขาไม่ได้ขี้เกียจเลยนะครับทุกคน คือเขาเลือกงานเพราะว่าเขามีการศึกษา เขามีเส้นทางเลือกนะครับ อย่างเช่นคนจบ ป.ตรีนะครับ คนจบเรียนสูงๆ เนี่ยจะให้เขามาขายผัก จะให้เขามาเข็นของ จะให้เขามานั่งนะครับ ขายของเหมือนในงานเรามันเป็นไปไม่ได้นะครับทุกคน จะให้เขาไปแบกปูนนะครับเนาะ เขาเรียนจบ 4-5 ปีเนี่ยเขาตั้งใจเรียนนะครับทุกคน จบมาแล้วยังจะให้เขามาผสมปูนเหรอเนาะ นะครับ ฟังไว้นะครับ แรงงานเขมรเนาะที่บอกว่าคนไทยนี่ขี้เกียจต่างๆ นานานะครับพี่น้อง เขาไม่ได้ขี้เกียจ แค่เขานะครับมีความรู้ความสามารถเนาะ เขามีความสามารถที่ทำงานให้ได้เงินเดือนเยอะกว่าแรงงานเรานะครับ คือการศึกษานะครับพี่น้อง นี่แหละ พอลำบากมาแล้วครับ ก็มาคิดถึงเมืองไทยนะครับทุกคนเนาะ พอตอนเหยียบนะครับธงชาติน่ะไม่นึกถึงว่าคนไทยนี่เขาจะคิดยังไงนะครับพี่น้อง การที่เขามอบการมอบงานให้คุณแล้วคุณยังมาเนรคุณนะครับเนาะ คุณยังแบบออกมาแสดงปฏิกิริยาที่มันไม่มีความสำนึกนะครับ หรือว่าไม่มีจิตสำนึกนั่นเองนะครับทุกคนเนาะ มาเหยียบธงชาติ ก็ถือว่าเหยียบหัวใจคนไทยนะครับพี่น้อง อ่ะ เหยียบหัวใจนายจ้างด้วยนะครับ นายจ้างนี่ก็เป็นคนไทยนะครับผมพี่น้อง ก็ประมาณนี้ครับ ล่าสุดเนาะ ไปส่องดูนั่นนะครับพี่น้องนะ นางก็หมดหนทางไปนะครับทุกคน โดนวุ้นเส้นนะครับ หลอกนะครับพี่น้องครับ หลอกให้ไปตุยเนาะ หลอกให้ไปอดตุยที่บ้านนะครับ ล่าสุดอยากมาเมืองไทย คือเห็นหลายคนนะครับทุกคนนะ มีหลายคนที่ตอนเนี้ยนะครับ ฝั่งเขมรเขาลักลอบเข้ามานะครับ ในหลายจุดนะครับที่ด่านเนาะ แต่ก็ไม่รอดนะครับทุกคนนะครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับทุกคนครับ พี่น้องครับ จะให้อภัยหรือเปล่าครับทุกคนนะ ที่ตบหัวแล้วนะครับ มาลูบหลังทุกคนเนาะ ก็เหมือนนี่แหละครับ เหยียบย่ำหัวใจของคนไทยแล้วนะครับ แล้วออกมาขอโทษ อยากมาทำงานที่ไทย ถ้าผมเป็นคนไทยนะ ผมจะบอกว่าไปโน่นนะครับ ไปป้ายหน้าเลยนะครับ ไปฝั่งประเทศมาเลเซีย ไปจีนนู่นนะครับเนาะ ที่เขารองรับนะครับ ไปประเทศนั้นเลยนะครับทุกคน อย่ามาเมืองไทยเนาะ เพราะว่าคนไทยเนี่ยเขาไม่ต้อนรับนะครับ คนเนรคุณนะครับทุกคน ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ มีความคิดเห็นอย่างไรก็ฝากคอมเมนต์มาหน่อยนะครับผมนะ จะสมน้ำหน้าดีนะหรือเปล่าครับพี่น้อง หรือว่ายังไง หรือว่าจะสงสารนะครับ ที่จะอดตุยนะครับ ขอมาทำงานที่ประเทศไทยทุกคน ประมาณนี้ครับพี่น้องครับเนาะ ขอบคุณครับพี่น้อง สวัสดีครับ